ครับ พ้อกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้อยู่สนามบินอินชอนนะครับ มื้อนี้ผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะ จะพาไปเลาะเด้อพี่น้องเด้อ เลาะดูว่าในเกตสนามบินอินชอนมีอะไรขาย มีอะไรน่าดูบ้างนะครับ สิพาไปแบบรวบๆ นะครับ เพราะว่ากลัวจะไม่ทันเครื่อง ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องนะครับ เลยจะพาไปเลาะดูด้วยว่ามีอะไรขายบ้าง มีอะไรน่าดูบ้าง ผู้คนเยอะมากเลยนะทุกคน ดู อันนี้น่าจะเป็นร้านเหล้าหรือเปล่า ร้านเหล้า บุหรี่เต็มเลยครับ บุหรี่ โอ้โห เข้าไปดูบุหรี่ดีกว่า บุหรี่เยอะเลยครับโซนนี้ บุหรี่ คนเยอะมากเลยนะทุกคน ก็จะมีศูนย์อาหารด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำหอมหรือเปล่า กระเป๋า กระเป๋าแบรนด์เนมครับ มีแต่ของแบรนด์ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับ ได้แค่ดูนั่นแหละ ไม่มีตังค์ซื้อหรอก มีที่แลกเงินด้วยนะครับนี่ แลกเงิน มีของไทยด้วยเห็นไหม ธงชาติไทย อยากได้เงิน เอาเงินอย่างอื่นมาแลก แลกกันได้ครับ โซนขายอาหารด้วยครับ เห็นไหมครับ โซนขายอาหาร นี่ขนมปังก็มีครับ โอ้ เปิดปารีสก็มีร้านขนมปังปารีส ยอดฮิตของเกาหลีนะครับเนี่ย ร้านขายหนังสือครับ ฝั่งนี้จะเป็นขนมนะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นขนมหรือเปล่า ขนมของฝาก ไปกันต่อ นี่ร้านบุหรี่นี่เยอะมากเลย ร้านบุหรี่กับเหล้านี่ ร้านบุหรี่กับร้านเหล้านะครับเนี่ย บรรยากาศครับ ถ่ายให้ดูครับนี่ ใครขี้เกียจเดินครับ มีลิฟต์ มีลิฟต์เลื่อนด้วยครับ ลิฟต์เลื่อน ร้านขายน้ำนะครับ เข้ามาซื้อในเกตนี่โคตรแพงเลย ของกินในเกตนี่โคตรแพงเลย แตะต้องไม่ได้เลยนะเนี่ย ฝั่งนู้นเลย ฟู้ดครับ ฟู้ด ร้านขายเสื้อผ้าก็มีนะครับทุกคนนี่ เห็นไหม มีตังค์ซื้อไหมแค่นั้นแหละ ของฝากอะ หมอนข้างก็มี <laughs> เฮ้ย หมอนข้าง หมอนรองคอ เดี๋ยวเราเข้าเกตกันก่อนนะครับ นี่เกตเรา เกต 31 ไปกันต่อ อันนี้คือที่นั่งรอนะครับ นั่งรอเครื่องบินครับ หรือว่าเกตนั่นแหละครับ นี่ วันนี้เราขี่การบินไทยกลับบ้านนะครับ การบินไทยรักคุณเข้าฟ้าครับ เครื่องใหญ่ลำใหญ่มากเลยนะครับทุกคน ดู บรรยากาศประมาณนี้ครับทุกคน อ้าว ถ่ายบรรยากาศให้ดูแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นเครื่องก่อนนะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าครับ